โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Hazel Production นะฮะ วันนี้ไม่มีอะไรมาก วันนี้แค่มาสัมภาษณ์น้องพลอยที่โบสถ์ วันนี้น้องพลอยมาโบสถ์มาทำอะไรครับ
ค่ะก็มาโบสถ์มาฟังเทศนาค่ะ แล้วก็หลังจากที่เสร็จรอบแรกปุ๊บมันจะมีรอบสองมันจะเป็นเหมือนกับเอ่อเป็นเหมือนกับเรียนของกลุ่มทีนอะไรอย่างงี้ที่พลอยชมพูอยู่ตอนบ่ายบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ซ้อมเพลงสับที่จะไปโชว์ที่ค่ายเอ่อที่จัดที่ชลบุรีค่ะ
อืม อืมครับ อ๋อ เข้าค่ายนี่เข้าค่ายวันไหนครับ
จริงๆคือเขาจัดวันที่สิบหกถึงสิบเก้าแต่พลอยชมพูไปได้แค่สองวัน
อืมเวลามี
เพราะว่าติดงาน
มีเวลามีจำกัดนะฮะ งานคิวเยอะ แล้วช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างเอ่ย
ก็มี
ช่วงนี้
ซีรีส์สามเรื่องค่ะยูปิ้นเป็ดไอดอลแล้วก็คนไม่จำเป็นค่ะทาง จี เอ็ม เอ็ม ที่ภาคทั้งสามเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงที่ยังไม่ได้ fitting
เพียบเลย แล้วก็ของเพจ
ใช่
Loyal Animal อยากให้น้องพลอยฝากถึงเพจนี้หน่อย
อยากให้เชิญชวนกันมาซื้อภาพพร้อมลายเซ็นของพลอยชมพูนะคะ ที่เพจ Loyal Animal ก็รายได้ก็จะเอาไปให้น้องหมาน้องแมวสัตว์เอ่อจรจัดนะคะเนี่ยนะคะ ตัวอย่างนะคะก็จะมีลายเซ็นของพลอยชมพู จะมีรูปภาพหลายรูปภาพให้เลือกกันนะคะ ประมาณมีประมาณสิบกว่ารูปภาพก็เลือกกันได้แต่ละรูปภาพก็จะมีไซส์ของมัน ช่วยอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ จะได้ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวที่เอ่อเป็นสัตว์จรจัดกันด้วยค่ะ
อย่าลืมนะฮะติดตามเพจของน้องพลอยด้วย แล้วก็เพจของ Royal Animal สัจจรนะฮะ
Royal Animal
ทุกบาททุกสตางค์นะฮะ บริจาคให้น้องหมาน้องแมวนะฮะ ของบ้านนางฟ้าของสัจจร แล้วก็อีก
ของที่อื่นๆด้วย
ที่อื่นด้วย อืม แล้วก็ฝากเพจ Hazel Production ด้วยนะฮะ พูดได้
แล้วก็ฝากเพจเอ่อ Jannine Weigel ด้วยนะคะ Jannine Weigel เป็นเพจของหนูเอง <laughs> แล้วก็ฝาก Hazel Production ด้วยค่ะ
วันนี้ก็ไม่มีแล้วครับ ก็ขอบคุณน้องพลอยมาก วันนี้ที่สละเวลาว่างมาให้เราสัมภาษณ์ ก็อย่าลืมติดตามผลงานน้องพลอยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ